ในป่าลึกนะครับผมต่อจากภาคที่แล้ว ณท่ามกลางทุ่งเขาป่าใหญ่ มีเผ่าอยู่เผ่าหนึ่งเขาเรียกว่าเผ่ากินคน เผ่าเนี้ยนะ เขาจับเชลยมาสามคน ก็จะมีทหารอเมริกันสามคนโดนจับตัวเข้าไปในป่า ฝั่งตรงข้ามของป่าเนี่ยมันเป็นเกาะเกาะหนึ่งเป็นเกาะเล็ก ๆ ซึ่งเกาะเกาะเนี่ยเป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์มากครับ คนป่าก็เลยคิดวิธีที่จะข้ามไปตรงเกาะนั้นได้อย่างไร มันต้องสร้างเรือ ซึ่งผ้าเนี่ยในป่ามันไม่มี คนป่าเลยทำการ ถลกหนังตัวทหารอเมริกันเนี่ย มาทำเรือ ครับผมมาทำเรือ เอามาสามคนถกหนังคนแรก ก็เอามาทำหัวเรือ ใช่ เป็นส่วนหัวเรือ ถกคนที่สองก็มาทำกลางเรือ พอจะมาเอาตัวคนที่สามเนี่ยแต่คนที่สามมันรู้ว่าจะไปทำเรือใช่ไหม มันก็เลยเอามีดเนี่ย จิ้มตัวเอง แล้วก็พร้อมพูดว่า เรือมึงต้องจม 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 นี่คือการแก้ข่าวของคนป่าครับผม